สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการอัปโหลด วีดีโอนะครับ มาไว้ที่เว็บไซต์ของ Youtube นะครับ วิธีการนะครับก็คือเราต้อง มี Gmail นะครับ แล้วก็ ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับของ เว็บไซต์ Facebook นะครับเอาขอโทษนะ เว็บไซต์ Youtube นะครับพูดผิดนะครับ ก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ แล้วก็กรอก Gmail ของเราไปแล้วก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็คลิก ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเราต้องการจะอัปโหลดไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็คลิกไปที่นะครับอัปโหลดนะครับ จากนั้นนะครับ ให้นะครับ เราคลิกไปที่เลือกไฟล์ที่จะอัปโหลดนะครับ ก็ไปที่ ไดรฟ์ของเราที่เก็บ ไฟล์วิดีโอไว้นะฮะ ก็คลิกที่ไฟล์วิดีโอของเราแล้วก็กดไปที่ Open นะครับ ตอนนี้นะครับระบบก็กำลังทำการอัปโหลดวิดีโอของเรานะครับ ขึ้นบนเว็บไซต์ Youtube นะครับ ในระหว่างที่เรารอการอัปโหลดนะครับเราก็ ทำการ ใส่ชื่อให้กับวิดีโอของเรานะครับ ครับใส่ชื่อ แล้วก็คำอธิบายนะครับ จากนั้นก็แท็กนะครับก็คือ คำที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอของเรานะครับ เช่น นะครับพวกนี้ครับผม ก็รอให้ครบ 100% ก็ เสร็จสิ้นแล้วครับผม ในการ อัปโหลด วิดีโอของเราขึ้นไว้บนเว็บไซต์ Youtube นะครับผม